พระองค์ยกอีกตัวอย่างหนึ่งคือเมื่อเทวดาลบกับอสูร เทวดากับอสูรเนี่ยชอบลบกัน บางคราวเทวดาแพ้ บางคราวอสูรแพ้ เมื่อฝ่ายใดแพ้เนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยฝ่ายที่แพ้จะรีบถอยหนีกลับเข้าสู่ภพของตน เทวดาไล่ติดตามอสูรไป พอไปเจออสูรกลับสู่ภพของตน เทวดาก็รู้ว่า อสูรได้ที่ต้านทานแล้ว เราจะทำอันตรายไม่ได้ เวลาเทวดาแพ้รีบกลับเข้าสู่ภพของตน อสูรไล่ติดตามไป พอเห็นเทวดากลับสู่ภพของตน อสูรก็รู้ว่าเทวดาได้ที่ต้านทานแล้ว เราไม่อาจทำอันตรายได้ หลักการเดียวกัน พระองค์จึงบอกว่าให้เธอเอาจิตอยู่กับกาย กลับมาที่กาย จิตอยู่ตรงไหน ตรงนั้นคือเกิด จิตหายไปจากตรงไหน ตรงนั้นคือดับ เมื่อเราไม่เอาจิตตั้งอยู่กับกาย กายของเราขณะนั้นไม่มีวิญญาณคลอง ไม่มีจิตคลอง พระผู้มีพระภาคบอกว่ากายเราจะชำรุด นะ จะเสื่อมได้ง่าย นั่นก็คือเวลาจิตออกจากกายคืออะไร คือการที่เราไปคิด ดังนั้นถ้าเราเป็นคนคิดมากคิดเยอะ นั่นคือเราปล่อยจิตเพลินไปกับอารมณ์ ไม่เอาจิตตั้งไว้ในกาย คนนั้นจะแก่เร็ว โยมคิดดู โยมดูคนพวกคิดมากเนี่ยจะแก่เร็ว ดังนั้นถ้าเราต้องการแก่ช้าอาพาธน้อย ดึงจิตกลับมาไว้ที่กาย พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนเรือน ที่มุงหลังคาไม่ดี เวลาฝนตกมาตัวเรือนจะเปียกแฉะ จะผุพัง หลักเดียวกัน ถ้าไม่เอาจิตตั้งไว้ในกาย กายเราจะชำรุดเร็ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้ในพระสูตร สองพัน กว่าปีแล้ว บอกวิธีที่ตัวเราจะคุ้มครองตัวเราได้อย่างไร เราไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องรางของขลัง ใดๆปกป้องเรา ซึ่งมันปกป้องไม่ได้ นะ ไม่สามารถ เป็นสัจจะความจริงที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นสัพพัญญูนั้น ได้พยายามบอกสอนเรา ให้เรานั้นมีที่คุ้มครองที่แท้จริง เราไม่อาจ ให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ป่าศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ มาคุ้มครองอะไรเราได้ เราไม่อาจให้เทพยดาใดๆ มาปกปักคุ้มครองรักษาเรา ได้เที่ยงแท้ถาวร เทวดาไม่มีหน้าที่มาปกปักรักษาเรา เว้นในกรณีอะไร พระองค์บอกว่า ถ้าเราเนี่ยแผ่เมตตา อานิสงส์สิบเอ็ดประการเราจะได้ เทวดารักษาถ้าเราแผ่เมตตาเป็นประจำหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ เทพยดารักษา ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น มีสีหน้าผุดผ่อง ไม่หลงทำกาละ ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะไปบังเกิดในพรหมโลกนี่อานิสงส์ของการแผ่เมตตาการแผ่เมตตาตรัสกับวาเสฏฐะทำอย่างไรพระองค์ให้ละนิวรณ์ห้าอกุศลห้าอย่างกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะความคิดในทางกามพยาบาทความคิดในทางเบียดเบียนนะ ถีนมิทธะการที่จิตหดหู่ซึมเศร้านะ ง่วงเหงาหานอนนะ อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล นี่ห้าตัวนี้เป็นเครื่องกั้น เครื่องกั้นจิตเราไม่ให้ได้รับความสงบเมื่อเราละ อกุศลห้าอย่างนี้แล้ว จิตมีกำลังพร้อมจะแผ่เมตตาเราก็แผ่ไปทุกทิศทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ทิศเบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องขวาง ทั้งหมด ทั่วโลกธาตุนี่คือสิ่งที่พระองค์น่ะแนะนำให้ทำ